ใต้แป้น STORY วันนี้มาอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นคือเรื่องของ Ja Morant เนี่ยย้อนไปเดือนก่อนเนอะมีปัญหากับโค้ชในเกมกับเลเกอร์เรื่องบทบาทการเล่นนู่นนี่นั่นล่าสุดมีปัญหากับเคทอมสันก็ดูจะเดือดดาลนะแล้วก็ข่าวเนี่ยมันก็ประโคมข่าวว่า Ja Morant เนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องย้ายไปได้แล้วจะต้องออกจากเมมฟิสกิลลี่ได้แล้วแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็คลุมเครือไปหมดล่าสุดเนี่ยข่าวอัปเดตมาว่า จะปล่อยเนี่ยก็ยังตัดสินใจยากว่าจะเทรดแลกกับใครดีอย่างไรดีแต่ในเกมล่าสุดเกมที่เมมฟิสกิลลี่เจอกับซาคราเมนโตคิงสถานการณ์ของทีมมันดูดีขึ้น Ja Morant บาดเจ็บที่น่องแต่ก็มา support ทีมมาแนะนำการ์ดรุ่นน้องมาแนะนำผู้เล่นในทีมวางตัวเป็นผู้เล่นรุ่นพี่คนหนึ่งมวลรวมเนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นก็ต้องบอกว่าโค้ชได้บอกว่าตอนนี้บรรยากาศมันดีขึ้น Ja Morant ระหว่างเกมเนี่ยก็ให้คำแนะนำน้องๆสื่อสารดีขึ้นมีภาวะผู้นำและตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มแชร์ประสบการณ์กับโค้ชดูเหมือนว่าทิศทางที่ก่อนหน้านี้มองว่าโค้ชกับ Ja Morant ไม่เผาผีกันมันเริ่มจะกลับมาดีขึ้นซึ่ง JJJ เนี่ยเพื่อนร่วมทีมได้บอกว่า Ja Morant เนี่ยได้ทำหน้าที่เหมือนโค้ชละเหมือนสมัยที่เขาไปแนะนำน้องๆที่ AAU คอยบอกรุ่นน้องคอยแนะนำรุ่นน้องคอยอธิบายสถานการณ์ต่างๆ KCP ได้บอกว่าตอนนี้ Ja Morant เนี่ยสนับสนุนทีมดีมากคอยเข้ามาเชียร์คอยเป็น backup ให้การ์ดรุ่นน้องและการอยู่ในม้านั่งสำรองของเขาเนี่ยทำให้เคมีดีขึ้น Ja Morant ดูจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้นบรรยากาศโดยรวมเนี่ยตอนนี้เมมฟิสกิลลี่จากเป็นทีมแย่ๆตอนนี้ไต่ระดับมาอยู่ในพื้นที่ Play in Play Off เรียบร้อยแล้วเขามองว่าฤดูกาลนี้เมมฟิสกิลลี่เจอผู้เล่นบาดเจ็บโค้ชก็เปลี่ยนใหม่ระบบก็ต้องเรียนรู้กันโค้ชได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยทำงานอย่างหนักก้มหน้าก้มตาทำงานจนตอนนี้มันเริ่มผลิดอกออกผลทีมของเขาเนี่ยเริ่มกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นตอนนี้ทุกคนเลยก็เลยสงสัยว่า Ja Morant เนี่ยยังจะถูกเทรดต่อไปไหมเมื่อมวลรวมมันเริ่มจะดีขึ้นทีมไปในทิศทางที่ดีขึ้นสื่อเขามองว่าการเทรดจาอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเรื่องต่อมานะครับวันนี้มีประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนนะมาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งเริ่มกันที่คนแรกเนี่ยนั่นคือฝั่งตะวันตก nikolajokic ยังเป็นสุดยอดผู้เล่นเขาพาเดนเวอร์ชนะ14แพ้5เท่านั้นผลงานส่วนตัวเนี่ยมี 28.9 คะแนนเป็นอันดับที่ 6 ของ NBA 12.4 rebound เป็นอันดับที่ 2 ของ NBA และ 10.9 แอสซิสต์ยืน 1 ใน NBA ส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นของ Cadecunningham เขาพาทีมชนะ 16 แพ้ 4 เท่านั้น เจ้าตัวมี 28.8 คะแนน ยืนอยู่ในอันดับที่ 8 ของ NBA เขา assist อยู่ 9.4 ครั้ง ยืนอยู่ในอันดับที่ 2 ของ NBA และก็เขา rebound 6.4 ครั้ง ยืนอยู่ในอันดับที่ 9 ในตำแหน่งการ์ด เรียกว่าทั้งเคททั้งโยคิดยอดเยี่ยมมากๆในเดือนแรก ส่วน rookie ยอดเยี่ยมฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นของ Cooperflagg ตอนนี้ผลงานดีมาก มี 16.7 คะแนน 6.6 rebound 3.5 assist และ 1.4 steal เจ้าตัวมีเกมเดือดๆทำ 48 แต้ม และ field goal ในช่วงหลังเริ่มจะดีขึ้น เด็กคนนี้น่าจับตามองมาก ส่วนในฝั่งตะวันออก เขาให้เป็นของคอนคอนอเพล คอนคอนอเพลมี 18.4 คะแนน และกด 3 แต้มไป 69 เมตร ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมี field goal 41% เขามองว่าคอนคอนอเพลก็เป็น rookie ยอดเยี่ยมในฝั่งตะวันออกที่โดดเด่นมากๆ ส่วนผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยม ในฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นของเคสันวอลเลสเขามี 2.2 steal และเวลามีเคสันอยู่ในสนาม เกมรับ OKC จะยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนฝั่งตะวันออกเป็นของสกอตตี้บาร์นเขามี 30 steal บวกบวก 30 บล็อกบวกบวก เขามี 64 รวมทั้ง steal และก็บล็อก เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมและป้องกันได้ดีมากๆ ในฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนโค้ชยอดเยี่ยมเนี่ยฝั่งตะวันตกเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมาร์คเดอาร์โนเขาพา OKC ชนะ 20 แพ้ 1 รางวัลเหมาะกับเขาแน่นอน ส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็นของ JB Bickerstaff ต้องบอกว่าการทำดีทรอยต์พิสตันให้พังงาดขึ้นมา ชนะ 16 แพ้ 4 เป็นผลงานชิ้นโบแดงนะครับ เรื่องสุดท้ายเนี่ยนั่นคือผลงานอันยอดเยี่ยมของ Oklahoma City Thunder ตอนนี้พวกเขาเนี่ยผลงานแจ่มแจ๋วมากๆ ชนะ 20 แพ้ 1 และมีโอกาสเขย่าบัลลังก์ทีมที่ผลงานที่ดีที่สุดใน NBA อย่าง Golden State Warriors Golden ชนะ 73 แพ้ 9 ซึ่งสตีฟเคอร์ได้บอกว่าเขาไม่คิดว่าจะมีใครเนี่ยทำลายสถิตินี้ได้ รวมถึงตั้งแต่สมัยบูและ 82-10 ก็ไม่คิดว่าจะโดนทำลาย แต่โกลเด้นก็ทำลายได้ และตอนนี้สถิติของโกลเด้น 73-9 มันดูจะยากมากๆ แต่ OKC มีโอกาสสูงที่จะทำลายสถิตินี้ เหตุผลอย่างแรกเลยเนี่ย ตอนนี้ SGA Shai Gilgeous-Alexander อยู่ในฟอร์มระดับ MVP เขาเนี่ยเล่นต่อเกมเนี่ยเล่นไม่มากนัก แต่มี 32.5 แต้มโดยเฉลี่ย 4.8 rebound 6.6 assist field goal โดยรวมเนี่ย 54% 3 แต้มยิงระดับ 41% ตอนนี้เชเนี่ยมาตรฐานระดับ MVP เลย แล้วก็แต่ละเกมเนี่ยชนะเร็วชนะขาดทีมเนี่ยก็เก็บเขาพัก และเขาเนี่ยก็ยังมีความสดพร้อมลุยต่อในเกมต่อไป เชเป็นตัวที่พึ่งได้ของ OKC นะครับ ปัจจัยที่2เนี่ยนั่นคือเจเรนวิลเลียม เจเรนวิลเลียมเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมา แต่เจ้าตัวมีผลงานที่ 21.6 แต้ม 5.3 rebound 5.1 assist เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เขายังต้องปรับจูน ต้องเคาะสนิม ต้องจับจังหวะ และอาการบาดเจ็บเนี่ยยังรบกวนตลอดเวลา นี่คิดในแง่ดี ขนาดเจเลนวิลเลียมยังไม่ฟิต ทีมยังดีขนาดนี้ ถ้าเจเลนวิลเลียมฟิตฟิตทีมจะดีขนาดไหน ประเด็นต่อมาเนี่ยนั่นคือกำแพงเหล็กวงใน เชดโฮมเกนกับฮาร์เทนสไตน์ตอนนี้คู่นี้ยืนคู่กันใต้แป้น แข็งแกร่งมากๆ การเกะกะใต้ห่วง การบล็อก การป้องกัน เชดโฮมเกนเป็นคนที่มีสถิติที่ดี 18.2 คะแนน 8 rebound และเวลาเขาอยู่ในสนาม เกมของ OKC เนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีมาก รวมถึงทีมทีมนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆ OKC เป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดทีมหนึ่ง เขายืนอยู่อันดับที่ 1 ของลีกในเรื่องการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับของเขาเนี่ยเขามีตัวผู้เล่นที่หลากหลายมากๆ อเล็กคารูโซจับได้หมดตัวเล็กตัวใหญ่สลับตัวประกบได้ เคสันวอเลสเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมรับประจำเดือน เขามีการอ่านจังหวะ steal ที่ดี เขามีคู่ big man เชดโฮมเกนกับฮาร์เทนสไตน์คอยเกะกะใต้ห่วง มีกรูเกนดอสที่ลงมาเล่นเกมรับได้ดี ทีมทีมนี้มี DNA ของการเล่นเกมรับสูงมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยขุมกำลังสำรอง ปีนี้ OKC กำลังสำรองโคตรแกร่ง ไม่ว่าจะเป็น RJ มิเชล RJ มิเชลยกระดับตัวเองมี 15 แต้ม จะเป็นตัวจริงตัวสำรองก็เล่นได้ทั้งหมดแอรอนวิกกินมี 13.8 แต้ม และก็ไอเซโจเนี่ยมี 13 แต้มโดยเฉลี่ย ยังไม่รวมคารูโซ จะเห็นได้ว่าตัวสำรองพวกเขาเนี่ยมีตัวทำแต้ม 2 หลักได้ 3-4 คน และก็ปรับหมากได้ง่าย พร้อมจะสลับตัวประกบ พร้อมจะวนถ่ายผู้เล่น ทีมทีมนี้มีความยืดหยุ่นสูงมาก ตอนนี้เขากำลังโฟกัสว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเจอโปรแกรมแข็งๆ ถ้าช่วงมกราคุมภายังรักษาสถิติดี ผ่านช่วงแข็งๆต่อไปได้ ทีมทีมนี้มีโอกาสทำลายสถิติสูงมากนะครับ เอาล่ะ คุณคิดว่าทีมนี้จะทำได้หรือทำไม่ได้ คอมเมนต์บอกกันทีครับ